สวัสดีค่ะ วันนี้วายวายจะมา ตำ หำบักมี่สูตรน้องบิ๊กบ้านนานะคะ น้องบิ๊กนอนนาเนาะ เนี่ย จะมาตำสูตรของน้องบิ๊กนอนนาเนาะ เดี๋ยวจะใส่พริก ลงไป สูตรน้องบิ๊กนอนนานะคะ เนี่ยก็จะมีขนุนน้อยเนาะ หรือว่าเขาตำหำบักมี่แล้วจะมีมะนาวด้วยนะ สูตรนี้อร่อยไม่อร่อยต้องไปโทษน้องบิ๊กนะ เนี่ย ส่วนปลาร้าเราไม่มีเนาะเราจะใช้ปลาร้าที่มีตัวหนึ่งนะ เนี่ยจะไปแช่น้ำพริกเนาะ เป็นตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเอาใส่เด้อ มา ก็ใส่กระเทียมไหม น้องบิ๊กบอกไม่ต้องใส่กระเทียม เรามาตำ โอ้ย เรามาตำกันเนาะ ไม่น่าจะใส่กระเทียมไหม เพื่อนๆก็ใส่กระเทียมไหม ใส่หน่อยเนาะ ใส่สัก เงี้ยงหนึ่งเนาะ สูตรน้องบิ๊กนะคะ เดี๋ยวแกะก่อน กระเทียมเนาะ ใส่ไหม ตามหลักก็ใส่ไหม ใส่เนาะ อ่ะใส่กลีบหนึ่ง นะคะใส่กลีบหนึ่ง โอ้ ก็เอานี่ออกแล้วนะเปลือกออก เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวได้รู้กัน รสชาติจะเป็น จังได นะ ปากว่าบ่นเคยตำเนาะไม่เคยนะครับ นี่เป็นสูตรน้องบิ๊กมา โหแดง แดงเลย ใส่พริกเยอะไปไหม เนี่ยแล้วก็เอานี่ลงไปใช่ไหมตำอย่างนี้ใช่ไหม เป็นลูกเลยใช่ไหม เนาะคงจะเป็นลูกแล้วเนาะ อ่ะตำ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 โอ้เดี๋ยวมาดูก่อน โอ้ดู เนี่ย นี่นะ นี่ เป็นอย่างนี้นะ ตำอย่างนี้เนาะโอ้เดี๋ยว จับไม่ได้นะ จับไม่ได้โอ้ เนี่ย มาตำนี่ไง ตำหำบักมี่ สูตรน้องบิ๊กนอนนาเด้อค่ะเด้อ นี่ไงวันนี้เราใช้ครกหิน นี่ ละเอียดจริงๆนะบิ๊กนะ เนี่ยใส่เป็นหน่วยจังสิเป็นบ่ อ่ะโอ้ เขาตำนี้จริงๆเหรอ โอ้บิ๊กพายายทำอะไรนี่บิ๊ก อ่ะ บิ๊กเอ้ยบิ๊ก จับครกไว้หน่อย เลื่อนไหลเลื่อนหลุด อ่ะอู้เยอะเนาะ เยอะมาก ใครจะกินเนี่ย ตำอย่างนี้ใช่ไหมบิ๊ก ใส่เปรี้ยวจะเป็นมะนาวหรือมะขามเนาะลืมละ ไม่มีหลังบ้านจะได้โทรไปหาว่าใส่มะนาวหรือว่าใส่มะขามเปียก โอ้ยเนาะบาดนี่อ่ะไป ใส่ไปเลย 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 สูตรบิ๊กสูตรบิ๊ก บิ๊กนี่พายายทำอะไร โอ้โห ร้อนสุดๆเลย วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ แล้วที่จะเอาละเอียดแค่ไหน ลืมถามบิ๊กอีกแล้ว เอาให้ละเอียดเนาะ จับโคกไว้ก่อน ยากขนาดนี้แล้วเหรอบิ๊ก โอ้ย หอมเลยเนาะ หอมกระเทียม สุดยอดเลยบิ๊ก <laughs> เนี่ยเขี่ยลงไปหน่อย โอ้โห หมดแรงสาก เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน มา ทีนี้เราจะใช้ปลาร้าเป็นตัวเลยทำมาจากน้ำพริก น้ำพริกเนาะ เอานี่ ไปซื้อเข้ามานะ ตัว5 บาทนะเนี่ย จะบอกให้ ปลาร้าไม่ได้ถูกนะคะ เราจะตำมันจะไม่กระเด็นไหมเดี๋ยวเอานี่ไปกบไว้ก่อนเนาะจะได้ไม่กระเด็นอ่ะตำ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  ตำให้ละเอียด พยาธิถอยไป โดนสากเหล็กแล้วพยาธิไม่อยู่แล้ว ตำไปเลย เนี่ย ตำให้ทั่วๆกันใช่ไหม ใช่ไหมบิ๊ก มารับผิดชอบนะบิ๊กนะครกนี้นะ เนี่ย โอ้โหปลาร้าละเอียดยุ่ยเลยนะคะ โอ้ยกลืนน้ำลาย <laughs> มากินนะบิ๊กนะ พอละ โอ้ย เหนื่อย ใส่อะไรอีก เอามา อันดับแรกต้องใส่ผงนัว เดี๋ยว ใส่เยอะไหมบิ๊ก ใส่เยอะนะบิ๊กนะ ใส่เยอะนะ เทไปๆก็จะได้เห็นแป๊บนี่ขาวโพลนเลย เอาโขกลงไปอีก สูตรบิ๊กนะครับสูตรบิ๊ก ใส่อะไรอีกใส่น้ำปลา มา ใส่น้ำปลาแล้วนะบิ๊ก เค็มไหมบิ๊กเค็มไหมเค็มไหม ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลใบวายจะหมดละ แค่นี้ก่อนนะ โอเค หุ้ยจะออกมาเป็นไงอ๋อลืมมะนาว มะนาว ใส่ไปทั้งเปลือกเลย เปลือกเดียวสองเปลือกเบิดรส โอ้ย โอ้ย หอมมะนาวแล้ว เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบิ๊ก หอม หอมมะนาว หอมกระเทียม โอ้ ไม่มีอะไรนะคะ หนักสากค่ะ หนักสาก มา ชิม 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 ต้นชิมไม่เอาช้อนนะคะ ขอหยิบ เป็นยังไงอะ เป็นยังไงอะ รสชาติเป็นยังไง น่าจะพอแล้วเนาะ น่าจะพอแล้วนะ ตำหำบักมี่เด้อ เดี๋ยวเอาสากออกมาวางก่อนนะ เดี๋ยว ไปเอาจานก่อน ไปเอาจานก่อน จานมันอยู่นี่เอง ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกล เนี่ย มา เรามาเสิร์ฟใส่จานกันเถอะ นี่ ตำหำบักมี่ สูตรบิ๊กนอนนา ชาแนล ชาแนล นี่ เป็นไงบิ๊ก ยายทำสำเร็จแล้วนะบิ๊กนะ โอ้ ว้าว ว้าว นี่ไงบิ๊กจ๋าบิ๊ก เสร็จแล้ว ตำหำบักมี่ สูตรบิ๊กนอนนานะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ